ครับสวัสดีครับ นะสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมเพราะว่า ตอบคำถามนะว่ามีคำถามว่าส่งไลน์เป็นชั่วโมงได้หรือเปล่าเออส่งวิดีโอในไลน์เนี่ยเป็นชั่วโมงได้ไหมนะครับผม ตอบนะครับส่งได้นะครับผมนะแต่ว่ามันใช้เวลานานมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่งให้ดูนะครับผมเอ่อก็คือว่า นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็น ของมือถือนะฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็เป็นของคอมพิวเตอร์นะครับผม อ่านะครับ นะตัวนี้เป็นของมือถือครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นคอมพิวเตอร์นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูครับ นะครับตัวนี้ผมก็ไฟล์วิดีโอประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆนะครับผม เนี่ยผมก็จะส่งครับ อ่าตอนนี้ส่งในคอมนะครับไปดูยังมือถือนะครับผม นะครับโอเคแล้วไปดูกันนะครับคือว่ามัน นี่ฮะ คือมันจะช้าหรือเปล่าตัวนี้ผมใช้ Wi-Fi ครับ นะก็ลองนับเวลานะตอนนี้เลยแล้วกัน นะครับตั้งแต่ผมส่งไฟล์ก็ไม่ไม่ถึงนาทีนะถ้าเน็ตเร็วนะครับผมโอเคนะให้เรามาโฟกัสที่ฝั่งขวามือตรงนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยให้โฟกัสที่ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยมันกำลังวิ่งอยู่นะครับ ครับผม ไม่ถึงนาทีนะครับคิดว่าน่าจะถึงร้อยนะครับผมอ่าผมส่งไปแล้วแต่ว่ามันจะไม่เป็นไฟล์รูปวิดีโอแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะไม่เป็นไฟล์แบบวิดีโอพร้อมกดเล่นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นไฟล์แบบนี้มาให้นะครับผม นะครับโอเคส่งไปแล้วครับแล้วมาโฟกัสที่ฝั่งมือถือครับ นะครับโฟกัสที่ฝั่งมือถือฝั่งนี้นะครับ อ่า ผมไม่เข้าไลน์ไปครับผมส่งเข้าห้องนี้เห็นไหมครับเพราะว่า นี่ฮะมันขึ้นถ้าถ้าแบบตัวนี้ไม่ถึงชั่วโมงนะครับมันก็เลยขึ้นแบบเป็นวิดีโอแบบนี้นะครับผม นะครับนี่ฮะ แต่ถ้าไฟล์ใหญ่ครับไฟล์ตัวนี้อยู่ที่สองร้อยนะครับผม นะฮะ ไฟล์ตัวนี้อยู่ที่สองร้อยเจ็ดเมกนะครับผมอ่านะครับผมเนี่ยฮะสองร้อยเจ็ดจุดเก้าสองเมกนะครับ แล้วไปดูครับว่ามันจะดูได้ไหมครับผมอ่ากดดูครับ นะฮะต้องรอมันโหลดอีกทีครับถ้าเน็ตเร็วมันก็โหลดเร็วอย่างนี้ฮะ มันจะโหลดจนครบสองร้อย กว่าเมกเลยนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ครับตรงมือถือนะครับ ให้ดูตรงมือถือครับ นี่ฮะ รอไม่ถึงนาทีเพราะว่าผมบอกว่าตอนนี้ก็อยู่ที่เกาหลีเน็ตเน็ตเน็ตเร็วเหมือนกันนะ Wi-Fi เร็วเหมือนกันเพราะว่า เป็นเน็ตบ้านนะผมใช้อยู่คนเดียวมีมีนะฮะใช้มือถือกับคอมพิวเตอร์ครับเน็ตตรงนี้ครับเป็นเน็ตบ้านครับผมเน็ตสายบ้านๆนะครับของประเทศเกาหลีนะครับเป็น อยากบอกว่าของเกาหลีนี่เป็น unlimited เลยครับไม่มีจำกัดสิบเมกห้าเมกเหมือนบ้านเรานะครับผม นะครับอันนี้ unlimited อ่าฮะดูได้ครับเห็นไหมครับผม นี่ฮะกดดูครับ นะครับผม มีเสียงไหมเอ่ย นะครับเดี๋ยวให้ดูเสียง
แหนมตัดสินใจแล้วแหนมจะอยู่บ้านพี่เพชร
แล้วไปอยู่ยังไงอะสกปรกอย่างนั้นอะพูดดีสกปรกไหนนี่สกปรก
ถ้าเสียงดังก็ มีเสียงนะครับ เดี๋ยวลดเสียงหน่อยนะครับ นะฮะโอเคมีเสียงดูได้นะครับผม นะครับดูลายตั้งลายนอน นี่ฮะเต็มจอครับ ฟ้าบนะครับผมเห็นไหมฮะ อ่าโอเคดูได้นะครับผมชั่วโมงกว่าครับผม นะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าไม่อยากให้ทำนะครับทำไมครับมันช้าครับผมถ้าเน็ตบ้านเรามันช้านะครับผมถ้าเน็ตซิมนี่โอ้โคตรเปลืองตังค์เลยนะครับ นะครับ โอเคสรุปว่าส่งได้นะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับผม นะครับก็คลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะผมสำหรับผม Man Classic ลาไปก่อนครับก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันหน่อยนะครับผมขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามนะผมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ